สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรมณีชินรงค์ ประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจสาขาการตลาดค่ะ ภาควิชาของเราเนี่ยมีอาจารย์ผู้สอนซึ่งมีศักยภาพจบปโทปเอก ทางด้านเทคนิคการสอนหรือสื่อการสอนเทคโนโลยีของเราเนี่ยจะมีความพร้อมนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่โอนะครับ อยู่ที่สาขาการตลาดปีสามนะครับ พี่เลือกสาขาการตลาดนะครับ เพราะว่าชีวิตจริงนะครับของเรานะครับ ต้องมีความเกี่ยวข้องกับการตลาดนะครับ ไม่ว่าทางด้านการเลือกซื้อสินค้านะครับ การขายสินค้านะครับ ขอเชิญชวนน้องๆมาเรียนกับพี่นะครับ แล้วเจอกันที่สาขาการตลาดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นุชนะคะ พี่อยู่การตลาดปีสองอดีตพี่เคยเป็นดาวคณะวิทยาการจัดการ ระหว่างเรียนนะคะ มีกิจกรรมและโครงการที่สอดแทรกการให้ความรู้ในด้านต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องๆมาเรียนกับพี่เยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
พี่ชื่ออะตอมนะคะ พี่เรียนสาขาการตลาดค่ะ สาขานี้เรียนง่าย เรียนสนุก อาจารย์ช่วยดูแลเอาใจใส่เป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ พี่เรียนจบสาขาวิชาการตลาด พี่ก็ได้ทำงานเป็นพนักงานของรัฐบาลที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี พี่ก็อยากให้น้องๆมาเรียนสาขาการตลาดกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนิ้งนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิ้งนะคะ ชื่อจริงชื่อไอรนานภากันหอมนะคะ ค่ะ พี่ก็จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ พี่เรียนสาขาการตลาดมา เริ่มธุรกิจแรกเลยนะคะ หลังจากที่พี่เรียนจบมานะคะ พี่ก็มาทำ ทำแบรนด์ครีมก่อนนะคะ พี่ก็ใช้เหมือนว่า พี่ก็ใช้กลยุทธ์การตลาดต้องโปรโมทต้องอะไรเงี้ย ต้องมีการตลาดที่เราเรียนมา มันมา มันมาช่วยในอาชีพเราได้นะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์สุภลักษณ์ฉินการนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าอาจารย์จอยก็ได้ค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็ขอฝากสาขาวิชาการตลาดไว้ด้วยนะคะ เพื่ออนาคตที่สดใสและก้าวเดินต่อไปเพื่อวันข้างหน้าค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ